คาถาบทนี้เป็นคาถาที่สวดภาวนา ห้ามบาปเคราะห์ อันเกิดจากอำนาจของดาวนักษัตร ยักษ์มาร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย ด้วยอานุภาพและเดชาบารมีของพระคาถาบทนี้ ซึ่งจะช่วยขจัดปัดเป่า อุปัทวันอันตรายทั้งหลาย ที่ได้บังเกิดมี ให้ห่างหายไกลพ้น ไม่เข้ามากล้ำกรายแผ้วพาน ด้วยบารมีของพระคาถาบทนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นักขัตตยัก ขะภูตานัง ปาปัคคะหะ นิวาระณา ปะริตตัสสา นุภาเวนะ หันตะวา เตสัง อุปัททเว นักขัตตยัก ขะภูตานัง ปาปัคคะหะ นิวาระณา ปะริตตัสสา นุภาเวนะ หันตะวา เตสัง อุปัททเว นักขัตตยัก ขะภูตานัง ปาปัคคะหะ นิวาระณา ปะริตตัสสา นุภาเวนะ หันตะวา เตสัง อุปัททเว